เบื้องลึกที่ดินเขากระโดงกับตระกูลชิดชอบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของที่ดินเขากระโดงกับตระกูลชิดชอบเนี่ยทุกคนก็คงจะทราบนะครับและมีข้อมูลและมีนะเรียกว่าเรื่องราวนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังกับตระกูลชิดชอบที่เข้าไปครอบครองที่ดินเขากระโดงและที่สำคัญนะครับก็มีหลักฐานชัดเจนว่านะครับในรุ่นของพ่อก็คือคุณชัยชิดชอบเนี่ยได้ทำบันทึกข้อตกลงในการอาศัยอย่างชัดเจนกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและมีการยอมรับนะครับว่าที่ดินของตรงนั้นนะครับที่พิพาทเนี่ยเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่จู่ๆมีการออกเอกสารสิทธิ์ ครับและที่สำคัญปปช.เคยชี้มูลความผิดว่าคุณชัยชิดชอบนะครับสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐในการกระทำความผิดในการประพฤติมิชอบนะครับในการออกโฉนดแต่อย่างที่บอกว่าคดีนะครับมันขาดอายุความนะครับแต่มีการชี้มูลความผิดนะครับแต่คดีขาดอายุความไม่สามารถฟ้องคดีอาญาได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้หน่วยงานของรัฐทำงานล่าช้าจนคดีหลายๆคดีขาดอายุความอันนี้ก็ว่ากันไปแต่อย่างที่บอกว่าที่ดินเมื่อมันเป็นทรัพย์สมบัติของชาติ นะเป็นทรัพย์สมบัติของชาติทุกคนในประเทศไทยประชาชนในประเทศไทยต้อง ช่วยกันรักปกป้องและรักษาเอาไว้ไม่ใช่ให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาครอบครองที่ดินอย่างที่บอกตอนนี้ทนายความ ครับของบุรีรัมย์ก็พยายามจะออกมาบอกว่านะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่มีแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกามายืนยันจึงไม่ใช่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยงั้นผมก็อยากจะถามกลับว่าแล้วนะครับ คนที่ถือครองเอกสารสิทธิ์มีเอกสารอะไรมายืนยัน ก่อน ที่การรถไฟ <coughs> จะได้รับพระราชทานมานะครับตามแผนที่แนบท้ายกฤษฎีกานะครับตามเรียกว่าตามพระราชกฤษฎีกาที่ออกมาปีพ.ศ. 2464เนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะคุณมีเอกสารอะไรมายืนยันว่าคุณได้ที่ดินมาก่อนปีพ.ศ. 2464ก็ไม่มีหรือเปล่า นะครับแต่คุณวันนี้จะให้การรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่า อ้างการรถไฟเนี่ยไม่มีแผนที่แนบท้ายพระราชกฤษฎีกาจึงไม่ใช่ของการรถไฟงั้นผมก็ขอยืนยันว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของพวกคุณที่คุณครอบครองอยู่เพราะเนื่องจากว่าคุณก็ไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันว่าเป็นที่ของคุณคุณได้มาก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีเอกสารมายืนยันมันก็เป็นที่ของรัฐเป็นที่ของหลวงแค่นี้เองนะครับวันนี้ทนายความอย่าพูดให้ประชาชนเข้าใจผิดครับ เบื้องลึกที่ดินเขากระโดงกับตระกูลชิดชอบวันที่8สิงหาคม68ข่าวการเมืองนะครับ พิเศษที่ดินกว่า 5,000 ไร่บริเวณเขากระโดงในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์กำลังกลายเป็นสมรภูมิความขัดแย้ง ทางที่ดินครั้งใหญ่เมื่อรัฐบาลเดินหน้าเพิกถอนโฉนดที่ดินกว่า 5,000 กับ 83 ไร่ซึ่งถือครองโดยประชาชนกว่า900 รายรวมถึงกลุ่มทุนการเมืองชื่อดังอย่างตระกูลชิดชอบ โดยเขากระโดงเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วในจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่นี้ถูกเวนคืนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2462 โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือวรฟท.เพื่อสร้างทางรถไฟสายอีสานตอนล่างการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงมีสิทธิ์ครอบครองที่ดินหลายพันไร่บริเวณนี้ โฉนดที่ดินซับซ้อนและกลุ่มนับทุนชิดชอบ ตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมามีการออกโฉนดทับซ้อนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากชาวบ้านผู้ประกอบการรวมถึงตระกูลชิดชอบซึ่งถือครองที่ดินเชิงพาณิชย์เช่นสนามช้างอารีนาและสนามแข่งรถโดยมีพื้นที่ถือครองของตระกูลชิดชอบอยู่ในระดับหลายร้อยไร่ จากพื้นที่รวมกว่า 5,000 ไร่ทั้งหมด หนึ่งในโฉนดที่ดินสำคัญคือเลขที่ 3466 เนื้อที่กว่า 7 ไร่ ออกในชื่อชัยชิดชอบก่อนโอนให้ภรรยาละอองชิดชอบและขายต่อให้บริษัทศิราชัยบุรีรัมย์ 1991 จำกัดซึ่งเป็นธุรกิจในเครือตระกูลชิดชอบ คำพิพากษาศาลชี้ชัดเป็นของรัฐ หลายคดีที่การรถไฟแห่งประเทศไทยฟ้องศาลเพื่อเรียกคืนที่ดินเขากระโดงศาลฎีกาตัดสินว่าที่ดินเป็นทรัพย์สินของรัฐจริงโฉนดที่ออกทับซ้อนถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายและในปี 2566 ศาลปกครองกลางสั่งให้กรมที่ดินเพิกถอนโฉนด 5,000 ฝาไร่ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาพร้อมให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ความขัดแย้งระหว่างรัฐและประชาชนชาวบ้านกว่า 995 รายยืนยันว่าพวกเขาซื้อขายและใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างถูกต้อง มีโฉนดที่ดินออกให้และบางส่วนจำนองกับธนาคารของรัฐคณะกรรมการตรวจสอบรอบแรกจึงมีมติไม่เพิกถอนเนื่องจากหลักฐานยังไม่ชัดเจน รัฐเดินหน้าปฏิบัติการเพิกถอน 2 สิงหาคม 2568 รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยประกาศเพิกถอนโฉนด 5,000 กับ 83 ไร่โดยยืนยันเป็นไปตามกฎหมายและคำพิพากษาของศาลเจ้าหน้าที่กรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มรังวัดพื้นที่และเรียกเจ้าของโฉนดมาติดต่อหากไม่ตอบรับภายใน 30 วันอาจถือว่าสละสิทธิ์ กระแสข่าวต้านและความกังวลทางการเมืองชาวบ้านหลายร้อยรายรวมตัวกันประท้วงที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับเรียกร้องความเป็นธรรมและยืนยันสิทธิ์ในที่ดินขณะเดียวกันนักการเมืองบางกลุ่มวิจารณ์ว่าการเพิกถอน ควรครอบคลุมพื้นที่ที่มีข้อพิพาทเช่นสนามกอล์ฟอัลไพน์ด้วย ปมประวัติศาสตร์ 55 ปีของข้อพิพาท เบื้องต้นมีกลุ่มบุคคลและเอกชนนะครับเกือบพันคนที่อ้างว่าได้รับผลกระทบท่าทีจากของกระทรวงมหาดไทยดังกล่าวแถลงคัดค้านและเตรียมดำเนินการทางกฎหมายอันหนึ่งในนั้นมีตระกูลชิดชอบบ้านใหญ่อีสานใต้ที่ส่งทนายความมาดำเนินการด้วย โดยข้อมูลของบริษัทธนพาณิชย์ไทยจำกัดกรุงเทพธุรกิจนำเสนอไปแล้วว่า จดทะเบียนเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2549 ปัจจุบันนะครับทุนปัจจุบันเนี่ย121 ล้านบาทตั้งอยู่ที่ 9/2 หมู่ที่ 4 ถนนบุรีรัมย์ปักโคนชัยตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์วัตถุประสงค์ดำเนินการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ให้เช่าพื้นที่เกษตรกรรม ปรากฏชื่อกรรมการ 4 คนได้แก่คนตระกูลเจรพันธ์ทั้งหมดได้แก่นายธนนท์เจรพันธ์นายมงคลเจรพันธ์นายจุฑาเกียรติเจรพันธ์นางสาวบุรณจิตสุภาเจรพันธ์นำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุดเมื่อ 30 เมษายน 2568 พบว่านายธนนท์เจรพันธ์และนายมงคลเจรพันธ์ถือหุ้นใหญ่สุดคนละ 25% นายจุฑาเกียรติเจรพันธ์ถือ 16.6942% นางสาวบุรจิตสุภาจิรพันธ์ถือหุ้น 16.6529% นางสาวทิติขวัญพรเจรพันธ์ถือหุ้น 16.6529% สำหรับนายธนนท์เจรพันธ์ปรากฏข้อมูลว่าเคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์บริษัทแห่งนี้นำส่งงบการเงินปีล่าสุด 2567 สินทรัพย์รวม 42,945,000 กับอีก 14 บาทหนี้สินรวม 12,209,200 กับอีก 89 บาทรายได้รวม 2,771,700 กับอีก 19 บาทรายจ่ายรวม 1,887,300 กับ 2 บาทกำไรสุทธิ 883,800 กับอีก 77 บาทน่าสังเกตว่ารายได้ของบริษัทแห่งนี้มีถึงหลักล้านเมื่อปี 2567 ที่ผ่านมาแต่ระหว่างในปี 2563 ถึง 2566 กลับมีรายได้แค่หลักร้อยถึงหลักพันบาท สำหรับตระกูลเจียรพันธ์พบว่ายังเข้าไปถือหุ้นและเป็นกรรมการในบริษัทอีกอย่างน้อย 19 แห่งทำธุรกิจนะครับหลากหลายทั้งอสังหาริมทรัพย์โรงโม่หินการเกษตรขายปลีกและอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือเบื้องลึกความลับ 55 ปีระหว่างตระกูลเจียรพันธ์ที่ถือครองที่ดินบนเขากระโดงมากที่สุด 318 ไร่กับตระกูลชิดชอบที่ถือครองที่ดินรวมกัน 213 ไร่กับอีก 2 งาน 91.7 ตารางวา ข้อมูลและข้อเท็จจริงพบว่าในช่วงปี 2513 ระหว่างเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับบริเวณที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทย ในพื้นที่เขากระโดงนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เป็นโจทยื่นฟ้องยุคเจรพันธ์กับพวกเป็นจำเลยต่อศาลจังหวัดนับ บุรีรัมย์คดีแพ่งดำที่ 121/2513 คัดค้านการนำที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยแปลงไปขายทอดตลาด1แปลงเนี่ยไปขายทอดตลาดและโต้แย้งว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย ในขณะที่คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดบุรีรัมย์นั้นนายชัยชิดชอบอดีตนักการเมืองดังได้เข้าไปเป็นโจทก์ ยื่นฟ้องยุคเจรพันธ์และพวกที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์เป็นคดีแพ่งดำที่ 38/2513 เรียกสิทธิ์ครอบครองในที่ดินพิพาทคืนจากนายยุคกับพวก ต่อมาวันที่ 9 พฤศจิกายน 2513 ชัยและยุคต้องการเจรจาขอทำการประนีประนอมหาทางระงับข้อพิพาทจึงขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดการเจรจาพื้นที่สำนักงานอนาบาลหรือว่าสำนักงานกฎหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยผลการเจรจาทุกฝ่ายมีข้อตกลงว่าคดีแพ่งแรกที่คดีแพ่งแรกที่ 121/2513 ยุคจะไปยอมรับสารภาพต่อศาลว่าที่ดินพิพาทตามข้อฟ้องของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยและไม่ขอต่อสู้คดีต่อไป ส่วนชัยชิดชอบจะจ่ายเงินให้กับยุค 25,000 บาทมูลค่าขณะนั้นเพื่อให้ยุคในฐานะส่วนตัวและตัวแทนของทองมาประจง ยอมสละสิทธิ์นะครับการครอบครองที่ดินพิพาทให้แก่ชัยและดำเนินการถอนฟ้องคดีแพ่งที่2ที่ 3/2513 และชัยขออาศัยที่ดินพิพาทของการรถไฟแห่งประเทศไทยดังกล่าวโดยจะทำสัญญาอาศัยต่อไปต่อมาในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2513 หัวหน้าสำนักงานอนาบาลรายงานผลการเจรจาข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินรถไฟ เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับให้ผู้ว่าการรถไฟในขณะนั้นรับทราบผลการเจรจาและการที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะยินยอมให้ชัยได้อาศัยในข้อพิพาทต่อไป โดยจะทำสัญญาอาศัยต่อกัน ถัดมาอีก2ปีเมื่อ 26 ตุลาคม 2515 ชัยชิดชอบนำที่ดินพิพาทดังกล่าวไปขอออกโฉนดเลขที่ 3466 เนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 55.8 ตารางวาขายให้ละอองชิดชอบภรรยาในชัยชิดชอบเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2535 ก่อนที่ละอองจะนำไปขายต่อให้กับบริษัทศิราชัยบุรีรัมย์ 1991 จำกัดซึ่งเป็นธุรกิจของตระกูลชิดชอบทั้งหมดคือเรื่องราวเริ่มต้นของข้อพิพาทที่ดินที่เขากระโดงที่บานปลายมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าเมื่อปี 2554 คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือว่าปปช.
เคยมีมติให้เพิกถอนโฉนดที่ดิน2แปลงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งกล่าวหานายชัยชิดชอบในฐานะผู้ออกโฉนดแปลงดังกล่าวมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานในการออกโฉนดที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมายก็ตามแต่เนื่องจากนะครับวันที่กระทำความผิดจนถึงวันที่พนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษเป็นเวลาฝ่า30 ปีคดีจึงขาดอายุความแล้วสิทธิการนำอาญามาฟ้องได้ระงับไปสุดท้ายเรื่องนี้ก็เงียบหายไปกระทั่งมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดทั้งในศาลฎีกาศาลอุทธรณ์และศาลปกครองสูงสุดออกมาในช่วงไม่กี่ปีหลังจนนำไปสู่มหาดไทยปฏิบัติการยึดคืนเขากระโดงให้แก่ภาครัฐในขณะนี้ สะท้อนปัญหาโครงสร้างระบบที่ดินข้อพิพาทนี้ไม่ใช่เพียง เรื่องของกฎหมายแต่สะท้อนปัญหาของการออกโฉนดทับซ้อนการใช้ที่ดินสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและความซับซ้อนของระบบกฎหมายที่ส่งผลระบบต่อประชาชนรายย่อย คำถามใหญ่เมื่อกรรมสิทธิ์กลายเป็นสนามต่อสู้ทางอำนาจ <coughs> ความยุติธรรมและชีวิตของคนตัวเล็กประเทศไทยจะหาทางจัดการเรื่องนี้อย่างไรเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับกับชนกับอำนาจรัฐและเอกสารทางราชการกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกตีความแตกต่างกันอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับทั้งหมดเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลกันครับ